สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสม A2 M นะครับ คลิปนี้เรามาชม พัดลมนะครับ เราจะเห็นหลายๆคลิปในช่องนะครับที่ทำการ diy เกี่ยวกับพัดลมก็จะใช้พัดลม จากฮาตารินะครับหลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับ ใช้พัดลม ฮาตาริมาตลอดนะครับเยอะนะครับหลายเครื่องไม่เคยรู้มาก่อนว่าพัดลมฮาตาริ เจ้าของคือคนไทยนะครับ มารู้เอาก็เมื่อตอนที่ท่านบริจาคทรัพย์ให้กับมูลนิธิรามาธิบดี900ล้านบาทนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีการบริจาคช่วยเหลือในโครงการต่างๆ ทั้งด้านการศึกษาและการช่วยเหลือสังคมอีกมากมายโดยที่ไม่ค่อยได้เป็นข่าวนะครับท่านผู้นั้นก็คือเราขออนุญาตนะครับเรียกอากงนะครับอากงจูน วนวิทย์ ซึ่งปัจจุบัน ท่านมีอายุ 86 ปี ตามประวัติท่านได้รับการศึกษา ในระบบแค่ชั้นป.2 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เรียนศึกษาภาษาไทยโดยตรงจากตัวท่านเองและก็เรียนภาษาจีน เสริมจากอาจารย์ตามบ้านนะครับท่านเกิดที่กรุงเทพนะครับ ประวัติเริ่มต้นการทำงานก็ท่านเริ่มทำงานเมื่อตอนอายุ 12 ทำงานผ่าน การเป็นลูกจ้างตามร้านต่างๆมากมายจนมาถึงงานเกี่ยวกับทางด้านออกแบบสำหรับฉีด ชิ้นงานพลาสติกนะครับจนเมื่ออายุ 25 ปี ท่านมีความรู้เกี่ยวกับพลาสติกนะครับท่านก็มาทำ ผลิตเป็นของเล่นและก็จึงมีความคิด ผลิตชิ้นส่วนพัดลมนะครับยี่ห้อต่างๆด้วยพลาสติกนะครับซึ่งพัดลมสมัยก่อนนี้จะเป็น โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมนะครับ ท่านก็ส่งตาม โรงงานพัดลมยี่ห้ออื่นไปจนท่านมีความคิดจะผลิตเองนะครับท่านก็ไปเรียนศึกษาต่อด้านการพันมอเตอร์ที่ประเทศไต้หวันนะครับและมาเริ่มผลิตพัดลมจำหน่ายเองนะครับตอนแรกๆก็ไม่ใช่ยี่ห้อฮาตารินะครับจุดเด่นของพัดลมฮาตารินี่ก็จะเป็นประกอบเข้าเป็นชิ้นส่วนเข้าเป็นชิ้นๆท่านมีความสามารถ ในด้านฉีดเม็ดพลาสติก พัดลมฮาตาริจึงมีรูปแบบที่สวยงามด้วยโครงสร้างพลาสติกเลยครับซึ่งต่อมาเมื่อท่านอายุ 52 นะครับจึงได้ก่อตั้งบริษัทฮาตาริขึ้นมา เริ่มเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและก็ส่งจำหน่ายต่างประเทศนะครับซึ่งต่อมาก็จะมีผลิตภัณฑ์ของบริษัท ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าขนาดเล็กแล้วก็เครื่องฟอกอากาศฮาตารินะครับส่วนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็พัดลมฮาตารินี่แหละครับของตลาดในประเทศไทยมีผู้ใช้ในอัตราที่สูงนะครับ ซึ่งพัดลมฮาตาริมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปซื้อเนี่ยพนักงานขายนะครับจะมีประชาสัมพันธ์ว่า รับประกันกี่ปีกี่ปีเนี่ยจะมีตามอายุแล้วก็สามารถส่ง หมดอายุแล้วก็สามารถส่งไปซ่อมที่โรงงานได้นะครับโดยจะคิดแค่อะไหล่ค่าซ่อมนี้ซ่อมให้ฟรี ซึ่งแต่ตอนแรกก็เราก็ไม่เชื่อนะครับแต่เมื่อมีข่าวแบบนี้นะครับเราถึงเชื่อครับท่านเป็นคนที่มีความเมตตารับผิดชอบต่อสังคมนะครับใช้ชีวิตสมถะ นี่ครับชิ้นส่วนฮาตาริ เป็นจุดเด่นก็คือรูปแบบชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นพลาสติกสามารถประกอบกันเข้าได้เป็นชิ้นงานที่สวยงามจึงได้รับความนิยม ทำให้ผลิตภัณฑ์ฮาตาริประสบความสำเร็จท่านก็คืนกำไรสู่สังคมนะครับด้วยการบริจาคครั้งยิ่งใหญ่เราก็นำมาให้ชมเลยครับพัดลมฮาตาริ เราซื้อโดยบังเอิญนะครับเราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับวันนี้มาโชว์ให้ชมเลยครับปัจจุบันท่านก็อายุมากแล้วท่านก็บริจาคเพื่อสังคมท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ขอเชิดชูนะครับท่านชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ